ปทุมธานีระทึกวัยรุ่นไล่ยิงกันสนั่นกว่า สิบ นัดขณะผู้สมัคร สอบจ.เดินหาเสียง ปทุมธานีระทึกแก๊งวัยรุ่นไล่ยิงกันเสียงดังสนั่นกว่า สิบ นัดขณะผู้สมัคร สอบจ.อำเภอลำลูกกาเดินหาเสียงตำรวจเผยเป็นกลุ่มคู่อริที่มีปัญหากันเรื่องชู้สาวคาดจะได้ตัวมือยิงเร็วๆนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ สามสิบ มกราคม หกสิบแปด ที่ผ่านมาเกิดเหตุระทึกขวัญเมื่อนายไตรภพดีบ้านคลองผู้สมัคร สอบจ.อำเภอลำลูกกากำลังเดินหาเสียงอยู่บริเวณข้างที่ว่าการอำเภอลำลูกกา เห็นวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่กันมา จากนั้นฝ่ายที่ถูกไล่เกิดรถล้มวิ่งไปหลบในห้องน้ำแต่ถูกคู่อริตามทันจอดรถลงมายิงเข้าที่ไหล่และขาจนบาดเจ็บ ส่วนเพื่อนอีกคนที่มาด้วยกันได้ถูกยิงที่ขาวิ่งเข้าไปหลบอยู่ในบ้านคน จากนั้นผู้ก่อเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์หนี นายไตรภพเล่าให้ฟังว่าระหว่างที่ตนเดินหาเสียงอยู่นั้น เห็นกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ไล่กันมาควักปืนเล็งมาทางตน จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นทีมงานของตนจึงจับตนหมอบลงกับพื้นแล้วทับร่างตนไว้หลังสิ้นเสียงปืนตนจึงโทรศัพท์ไปแจ้งตำรวจให้มาที่เกิดเหตุตอนนั้นตกใจมากคิดว่ามีมือปืนมาปองร้ายตนเนื่องจากเมื่อสองวันที่แล้วตนได้ไปต่อว่าคนที่ทำลายป้ายหาเสียงตน ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลำลูกกาได้แจ้งเหตุวัยรุ่นไล่ยิงกันและหลบหนีเข้าไปในที่ว่าการอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีจึงไปยังที่เกิดเหตุพบผู้บาดเจ็บสามรายนายจักรดุลการไทยเจริญหรือนายตังอายุ ยี่สิบสอง ปีถูกยิงที่ไหล่ซ้ายกับขาหนีบและเด็กชายธนกฤษสินธนภาดีหรือนายกันอายุ สิบหก ปีถูกยิงต้นขาขวาพร้อมพบอาวุธปืน เก้า มิลลิเมตรและนายรัติเชษฐ์บุญประเสริฐหรือหรือนายโอมอายุ สิบเจ็ด ปีมีบาดแผลถลอกตามร่างกายเหตุจากตกจักรยานที่ขับมา จากนั้นส่งตัวผู้บาดเจ็บโรงพยาบาล ซี จี เอช อำเภอลำลูกกาเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลำลูกกาจะลงพื้นที่ติดตามกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงและสอบสวนผู้บาดเจ็บถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อไป ทางด้านพันตำรวจเอกธีรเดชจันหลาดผู้กำกับสภ.ลำลูกกากล่าวว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องชู้สาวกลุ่มวัยรุ่นได้นัดเจรจากันแต่ตกลงกันไม่ได้จึงไล่ทำร้ายกันก่อนยิงกันไม่ต่ำกว่าสิบนัดพบคนเจ็บมาด้วยกันสองคนหนึ่งคนถูกยิงบริเวณหน้าอกกับขานอนอยู่หน้าห้องน้ำส่วนอีกคนถูกยิงที่ขาวิ่งเข้าไปหลบในบ้านเรือนประชาชนแถวนั้นตำรวจได้เข้าช่วยเหลือไว้ได้จากการค้นผู้บาดเจ็บพบอาวุธปืนหนึ่งกระบอกอยู่ในตัวผู้บาดเจ็บขณะนี้อยู่ระหว่างสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าใครเป็นฝ่ายลงมือยิงใครก่อนและกำลังไล่ล่ามือคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ จากการสอบถามนายพรชัยทองสมุทรเจ้าหน้าที่กู้ชีพเทศบาลตำลูกากล่าวว่า ตนยืนเล่นโทรศัพท์หน้าศูนย์กู้ชีพจากนั้นได้ยินเสียงคล้ายประทัดดังหลายนัดตนจึงไปดูเห็นกลุ่มวัยรุ่นจากนั้นวัยรุ่นที่ไล่ยิงมาก็ยิงปืนอีกสิบนัดและตะโกนคำว่าใครเจ๋งหรือเก่ามึงตามมาตนก็รู้สึกกลัวจึงวิ่งเข้าไปในห้องทำงานจากนั้นวัยรุ่นสามคนที่บาดเจ็บก็วิ่งเข้าที่ศูนย์บริการสาธารณสุขเทศบาลตำลูกาจากนั้นตนก็ได้เข้าปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บทั้งหมดรักษาที่โรงพยาบาลต่อไป ด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่นำตัวผู้บาดเจ็บทั้งสามคนส่งโรงพยาบาลเล่าว่าระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาลนั้นได้พูดคุยกับผู้บาดเจ็บหนึ่งในสามคนเปิดเผยข้อมูลว่าทั้งสามคนได้กลับจากการเข้าค่ายที่เรียนกศนมาระหว่างทางได้เจอกับคู่อริของนายรัติเชษฐ์ซึ่งอดีตแฟนสาวไปคบหาอยู่จากนั้นก็มีการท้าทายกันฝ่ายตรงข้ามได้ชักอาวุธปืนขู่และขับรถจักรยานยนต์ไล่มากันจนทำให้นายรัติเชษฐ์หรือนายโอมนั้นตกจากรถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ จากนั้นคู่อริได้ไล่ตามไปยิงเพื่อนทั้งสองที่มาด้วยกันและวิ่งหนีเข้าไปที่ศูนย์กู้ชีพเทศบาลตลำลูกกาจากนั้นเจ้าหน้าที่ศูนย์กู้ชีพได้โทรแจ้งตำรวจเข้ามาในพื้นที่และปฐมพยาบาลทั้งสามส่งโรงพยาบาลทันที